สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ แปดสิบสี่ รายชื่อเล่น ลูกสาว สอง พยางค์ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรจอจานค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ จรัส จุลา เจิดจ้า จิ้มลิ้ม เจาะแจ๊ะ จันยา จูเน่ จิตรา จินดา เจินเจิน จอมฟ้า แจ่มจ้า แจ่มจัน จูเลีย โจแอน จิกกี เจ้าหญิง จุมพิษ จุธา จุ๊บแจง จอมทิพย์ จูจู จินตา จันฉาย เจเน็ต เจนนี่ จัสมิน จังหัน เจโล จอเจีย เจิดจ้า แจ่มฟ้า จงกล เจ้าจีน จ๊ะจ๋า จุไร จอมทอง จินนี่ จันเจ้า โจลีน เจ๊จ๋า จัสติก จื่อเว่ย จื่ออี้ เจ้าตาล จวงจัน เจนใจ เจเจ จำปูน จอมแก่น จูจุ๊บ จุดหมาย จูดี้ จอมนาง เจิดฟ้า จียอน จริงจริง แจ่มใส แจ่มแจ้ง จารี จิรา เจนิส จำแรง ใจนาง ใจดี จริงใจ เจ้าฟ้า จามอน จูเลียต จุลี เจ้าแม่ จูงกะ จังได เจ้าฮัก จงรัก จงพร เจ้าล่า จูลี่ จันทรา จันผา เจ้านาง จูงใจ จันเจ้า จูลาย ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ